ไปแล้ว อยู่ไหน
อยู่ไหน เอาน้ำใส่เอาน้ำใส่ เดี๋ยวฝากใส่หัวหลานนะ
ชอบไหมคะ ลูกสาวชอบไหม ชอบไหมลูก
พักก่อนพักก่อนเด่นตาหน่อยคน
พากันไปอุดแต่อยู่หม่องนี้บ่เบิดเบิดบ่หน่อยก่อนเนาะ
โอ้ยมันหัวทั้งคน
เออ
ไม่เอาเขาทำเอง
ป้าดเครื่อง
เสียงใคร
เสียงใคร
มันกระโปรงร้อย
เว้ยเว้ยเว้ย เว้ย เข้า วิ่งหนี
หนีหนี หนีแล้ว
หลานกับหน้ามันต่างกันแต่สีโอ้ยคนละสีเลย
ฮะ
หลานกับหน้ามันคนละสีสนุก
ถึกใจเงียบไป
ผู้ใดสีใด
หนูสีน้ำผึ้งนะลูกเนาะ เพื่อน
เฮ้ย
อุ้ย เอ บี ซี เพื่อนวะ
อันนี้อะไร ทำโคหู